สวัสดีครับ นี่คือบทวิเคราะห์ศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิว JKN 18 วันเสาร์ที่ 8 กุมภาพันธ์โดยหงแดงสุรินทร์ ศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิว JKN 18 จัดโดยซ้อเอสุนทรีหาพืช สมจิตแว่นแก้ว สดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะทุกวันเสาร์ 17 นาฬิกาทาง JKN 18 วันนี้มาพร้อมคอมเมนต์เด็ดเสิร์ฟส่งตรงถึง FC เหมือนเดิมชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118ที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ ศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิว JKN 18 เสาร์ที่ 8 กุมภาพันธ์เนี่ยถือว่าเป็นท็อปนิวนัดใหญ่นะ FC นัดบิ๊กมากๆทั้ง 4 คู่นี่โอ้โหขอบอกว่าเบียดคู่ขี้สูสีแล้วก็เป็น big name วันนี้จัดได้ใหญ่มากๆหงแดงมองว่า FC จิตเมืองนนท์ FC ท็อปนิว JKN 18 FC ซอเอพลาดไม่ได้ มาที่คู่หนึ่งโจโฉบูมเด็กเซียนวันนี้เจอเคนแจ็คสันมวยไทย 103 โจโฉเนี่ย16จากชัยนาทนะขณะที่เคนเนี่ยเด็กดอง26จากรัตภูมิสงขลา โจโฉ3ฟอร์มล่าสุดแพ้เพชรนาทีใต้เพชรบุรี ชนะเพชรปทุมเดชเพชรสีทองสุดท้ายแพ้น็อกยก3เพชรโคกเดชเพชรสีทอง ขณะที่เคนเนี่ยล่าสุดนะแพ้โฮมุระเอวาสปอร์ตยิม ชนะโรโบคอปสสุวรรณารันสุดท้ายชนะวันพิชิตสมคิดดียิ่ง มวยคู่นี้วันนี้นะเป็นการเจอกันระหว่างมวยไฟเตอร์เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่โจโฉเนี่ยประเภทเตะขาต่อยหมัดอาวุธหนักแรงในเหนียวแน่นนะเป็นมวยขวาขณะที่เคนเนี่ยครบเครื่องแข้งขวาหมัดขวาสรีระรูปร่างดีเข่าแหลมแทงเจ็บ ปัญหาของมวยคู่นี้คือโจโฉเนี่ยชกประจำที่น้ำหนัก102 103ขณะที่เคนนี่ชก104 105วันนี้ลดเวทมาต่อย103ปอนด์แล้วย่นระยะเวลาปกติเคนเนี่ยต่อยกลางคืนนะต่อยเย็นมากๆเลยวันนี้มาต่อยที่ 17 นาฬิกามองว่าชกเร็วขึ้นเนี่ยแล้วลดน้ำหนักลงมาต่อย วันนี้เคนยืนระยะได้ไหมถ้าเคนยืนระยะได้วันนี้สนุกแต่ถ้ายืนไม่ได้นะตัวใครตัวมันเพราะว่าโจโฉเนี่ยเขาก็ไม่ธรรมดาในเหนียวแน่นอาวุธดีแต่ขณะที่เกณฑ์เนี่ยเก๋าเกมเด็กดองเข่าแหลมแทงเจ็บขาแลกขาลุย มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่โจโฉนะชอบไปที่อาวุธเยอะหลากหลายแม้ว่าตัวจะเล็กกว่าสรีระรูปร่างอาจจะเป็นรอง แต่การชกที่น้ำหนัก103ปอนด์เนี่ย ให้เคนลดน้ำหนักลงมานะจากเคนชก104 105วันนี้บีบลงมาต่อย103มวยคู่นี้ ถูกคู่ถูกเวลาไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบแต่หงแดงมองว่าโจโฉ ดูว่าน่าจะยืนระยะดีกว่าวันนี้เบียดบทเบียดบทโจโฉจะเบียดเฉือนชนะเคนแจ็คสันมวยไทยซึ่งลดน้ำหนักลงมาต่อยในช่วงเวลากลางวันเบียดเบียด FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิดมวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่2นะ คู่2วุฒิเดชทีเด็ด99วันนี้เจอกิ่งซางเล็กต่อหลัก2 135วุฒิเดชเนี่ยจากโคราชปีนี้20ขณะที่กิ่งซางต่อหลัก2เนี่ย24จากบุรีรัมย์ ฟอร์มล่าสุดวุฒิเดชนะชนะปานเผด็จลูกสวนออโต้มวยไทยแพ้ลูกนิมิตสิงห์คลอง4สุดท้ายแพ้เด่นพยัคฆ์บังหมัดคลองตันขณะที่กิ่งซางเล็กเนี่ย แพ้น็อกยก2ก้องธรณีสอสมหมายวันแพ้น็อกยก2โยอาคิมอูรากีวัน แพ้น็อกยก1เอกอบิเกรฟวัน ซ้ายนะกิ่งซางเล็กขณะที่วุฒิเดชนี่ขวา มวยคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างขวากับซ้ายขวาเปิดเกมวุฒิเดชนี่ประเภทเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวในเหนียวแน่นระยะประชิดนี่มีศอกชก5ยกเป็นประจำขณะที่กิ่งซางเล็ก ฟอร์ม down ลงไปเยอะนะเป็นมวยซ้ายซ้ายฝีมือจัดจ้านเตะซ้ายนี่หนักแรงมากๆมวยคู่นี้ วันนี้หงแดงชอบไปที่วุฒิเดชชอบไปที่อาวุธมวยนะการยืนระยะหัวจิตหัวใจมั่นคงมากๆขณะที่กิ่งซางเล็กดาวลงไปเยอะมากๆนะดูต่อยวัน 3ไฟล่าสุดแพ้น็อกอย่างเดียวมวยวันนี้นะเป็นการเจอกันระหว่างวุฒิเดชมวยขวาอาวุธเยอะหลากหลายในดีขณะที่กิ่งซางเล็กซ้ายฝีมือครบเครื่องมีดีที่แข้งซ้ายวันนี้เก็บแข้งซ้ายได้วันนี้เบียดชนเบียดชนวุฒิเดชจะเบียดเฉือนชนะกิ่งซางเล็กต่อหลัก2สนุก มาที่รองคู่เอกรองคู่เอกถือว่าเป็นศึกล้างตานะน้องบิวจิตเมืองนนท์วันนี้เจอสุภชัยเล็กเหน่งซับใหญ่134น้องบิวจิตเมืองนนท์เคยแพ้มานะเมื่อ14 ตุลาคม 66 วันนั้นโดนต่อยหล่นโดนเตะก้านคอหล่นแต่กรรมการก็ไม่นับมาถือว่าเป็นการให้โอกาสนักมวย น้องบิวเนี่ย3ฟอร์มล่าสุดแพ้ชิมงเอวาสปอร์ตยิม ชนะนาวาเอกสอสมหมายแพ้โฟกัสแอสสันป่าตอง ขณะที่สุภชัยเล็กหนึ่งซับใหญ่เนี่ยชนะน็อกยก2ทีเดชช5พยัคฆ์ชนะคะแนนวูคองสิทธิ์เจริญทรัพย์ชนะบัวเขียวภูเก็ตไฟคลับ ซ้ายครบเครื่องด้วยกันทั้งคู่นะน้องบิวเนี่ยซ้ายได้ขวาได้แข้งซ้ายแข้งขวานี่ถือว่าเป็นทีเด็ดสมองมวยหลักเหลี่ยม IQ ดี ขณะที่สุภชัยเล็กเหน่งซับใหญ่เนี่ย มวยซ้ายนะแข้งซ้ายจัดจ้านหมัดซ้ายดีหมัดซ้ายเนี่ยใครโดนไม่ได้เหมือนกันโดนเป็นหลับเป็นหล่นขณะที่แข้งซ้ายเนี่ยออกได้น่ากลัว มวยคู่นี้เคยแพ้ชนะกันมาวันนี้หงแดงชอบไปที่ สุภชัยเล็กเหน่งทรัพย์ใหญ่มองว่าเป็นมวยซ้ายอาวุธเยอะหลากหลายนะ ขณะที่คู่ต่อสู้ครบเครื่องต้มยำกุ้งซ้ายได้ขวาดีแต่วันนี้หงแดงชอบไปที่สุภชัยเล็กมวยเคยชนะมาอาวุธคมวันนี้เบียดบทเบียดบทสุภชัยเล็กเหน่งทรัพย์ใหญ่จะเบียดเฉือนชนะย่ำแค้นน้องบิวจิตเมืองนนท์สนุกมาที่คู่เอก คู่เอกก็เป็นศึกร้างตา รุ่งแสงตะวันสภาราช วันนี้เจอก้องกุลาจิตเมืองนนท์นะรุ่งแสงตะวันต่อ1ปอนด์รุ่งแสงตะวันมา139ขณะที่ก้องกุลามา140รุ่งแสงตะวันเคยชนะมาที่ช่อง7 31จากกระสังก็ต้องรุ่งแสงตะวันขณะที่ก้องกุลาเนี่ย19จากเกษตรวิสัย101รุ่งแสงตะวันเนี่ยล่าสุดนะแพ้ไผ่แดงลูกเจ้าพ่อโรงต้มชนะก้องกุลาจิตเมืองนนท์ชนะแสนเฮงสิทธิ์1อุบล ขณะที่ก้องกุลาจิตเมืองนนท์เนี่ยชนะนอกยก1ไผ่แดงลูกเจ้าพ่อโรงต้ม ชนะเพชรศรีนินวันของโอมชนะนอกยก4ดวน1ชู่ทางด่วน ซ้ายด้วยกันทั้งคู่นะ FC รุ่งแสงตะวันเนี่ยซ้ายแข้งซ้ายในเหนียวแน่นขณะที่ก้องกุลาเนี่ยซ้าย ถีบขวาวางซ้ายตีนซ้ายนี่ดี มวยคู่นี้เคยเจอกันมาที่ช่อง7เป็นรุ่งแสงตะวันวันนั้นนะ ต้นๆเนี่ยเป็นก้องกุลานำไปก่อน ขณะที่ปลายๆเนี่ยเป็นรุ่งแสงตะวันเดินเบียดเดินชนเดินเบียดเดินชน ก้องกุลาหายใจไม่ทันนะวันนั้นต่อยกลางวันด้วย หายใจไม่ทันยุบย่นนะเหี่ยว วันนั้นเหี่ยว แพ้น่ะแพ้ในวันนั้นแพ้ในแล้วก็เหี่ยว แพ้ในแพ้ปลายแบบขาดลอยเลยวันนั้นเป็นรุ่งแสงตะวันชนะวันนี้มาเจอกันอีกครั้งที่จิตเมืองนนท์ได้น้ำหนัก1ปอนด์ ก้องกุลาวันนี้นะมีซ้ายเป็นทีเด็ดแข้งซ้ายวันนี้ในไม่เล่นนะขวางหน้าแทงขวางหน้าแทงแล้วคาขณะที่คู่ต่อสู้เดินเข้ามา วันนี้ก้องกุลาต้องเล่นวงนอกต้องสาดแข้งซ้ายต่อยซ้ายสาดซ้ายต่อยซ้ายถีบขวาวนไปเรื่อยในไม่เล่นถ้าในเล่นวันนี้เสร็จ มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่นอกของก้องกุลานะวันนี้ชกที่บ้านของตัวเองแพ้ก็ไม่รู้ว่ายังไงแล้วนะ FC มวยคู่นี้วันนี้ชอบไปที่ก้องกุลานะก้องกุลาจะเบียดล้างตารุ่งแสงตะวันสภราชได้แบบเบียด FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118ที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบมาดูมวยรักมวยชอบนะชอบหนึ่งนะหงแดงชอบไปที่กุ้งกุลาจิตเมืองนนท์วันนี้มองว่าได้น้ำหนัก1ปอนด์สรีระรูปร่าง วันนี้ค่อนข้างที่จะดีแล้วต่อยตอนเย็นนะวันนี้ สภาพอากาศไม่น่าจะมีปัญหานะหงแดงมองว่ามวยคู่นี้จะต่อยกันประมาณนู่นแหละ 18:30 น.นะ ประมาณ 18:30 น.โอ้โหวันนี้มองว่าก้องกุลาได้เปรียบในเรื่องของเวทได้เปรียบในเรื่องของน้ำหนักวันนี้ชอบ1ชอบไปที่ก้องกุลาจิตเมืองนนท์วันนี้จะล้างตาได้เป็นผลสำเร็จชอบ2วันนี้หงแดงชอบไปที่วุฒิเดชที่เด็ด99นะ ฟอร์มดีหลากหลายหนักแรงทุกลูกขณะที่คู่ต่อสู้เปื่อยเหลือเกิน วันนี้ถ้าไม่โดนเตะขายางแตกหรือโดนหล่นก่อนนะวันนี้ปลายปลายวุฒิเดชดีมากๆจะเบียดเฉือนชนะกิ่งซางต่อหลัก2วันนี้ชอบ2ให้อยู่ไปที่วุฒิเดชส่วนชอบ3วันนี้ชอบไปที่โจโฉบูมเด็กเซียนอาวุธเยอะหลากหลายวันนี้ได้เปรียบน้ำหนักเวทนะคู่ต่อสู้ลดน้ำหนักลงมาประมาณ 1-2 ปอนด์น่ะ แล้วน้ำหนักปล่อยๆนี่เยอะกว่าคุมมาเยอะวันนี้ยืนได้ไหมวันนี้ถ้ายืนได้นะก็สนุกแต่วันนี้หงแดงมองว่ายืนคงจะไม่ได้วันนี้เบียดชนเบียดชนโจโฉอาจจะเล็กกว่าแต่การยืนระยะน้ำหนักที่ได้เปรียบต่อยกลางวันวันนี้โจโฉจะเบียดเฉือนชนะเด็กดองอย่างเคนแจ็คสันมวยไทยได้สนุกนี่คือชอบ3ส่วนชอบสุดท้ายชอบไปที่สุภชัยเหน่งสุภชัยเล็กเหน่งทรัพย์ใหญ่ วันนี้หลากหลายกว่าเคยชนะมาแข้งซ้ายตีนซ้ายหมัดซ้ายดูดีกว่า วันนี้ถ้าชกแบบเดิมนะออกอีหลอบเดิมวันนี้สุภชัยเล็กเหน่งทรัพย์ใหญ่ จะย้ำแค้นได้อีกครั้งหนึ่งนี่คือชอบ4ศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิว JKN 18 เสาร์ที่ 8 กุมภาพันธ์โดยหงแดงสุรินทร์วันนี้เวลาหมดเวลาก่อนจากกันขออวยพรให้ FC หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเฮงๆรวยๆกันทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ